หนูขอโทษด้วยนะคะ เมื่อกี้ที่พูดแรงไปอ่ะ พี่คงเหนื่อยมากสินะ เดินมาเป็นโลเลยอ่ะ โจยิ้มบางๆ แล้วตอบกลับ ผมไม่เหนื่อยหรอกครับ และผมก็ไม่ได้ถือสาในสิ่งที่คุณพูดไป และคุณก็ไม่รู้ว่าผมรถเสียเลยมาช้า พอน้ำได้ยินว่ารถโจเสีย หยิบแบงค์พันจากกระเป๋ายื่นให้โจ นี่ค่ะ เงิน 3,000 บาท ถือว่าช่วยค่าซ่อมรถนะคะ พอโจเห็นเงิน 3,000 บาทอึ้งแล้วพูดกับน้ำไม่เป็นไรครับมันเยอะเกินไป ผมรับไม่ได้หรอก แล้วน้ำก็ยิ้มให้โจ รับไว้เถอะค่ะพี่ พี่เดินมาส่งข้าวตั้งเป็นกิโล แล้วไม่พอยังต้องเสียเวลาอีก และที่ให้ก็ให้ด้วยใจแล้วก็อยากช่วยจริง ๆ โจได้ยินแบบนั้นยกมือไหว้ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ช่วยผม แล้วก็ขอบคุณที่มองเห็นคนธรรมดาอย่างผม ในวันที่แทบจะไม่มีใครเห็นหัว พอน้ำได้ยินโจตัดพ้อแบบนั้นก็รีบพูดขึ้นมา สู้ๆนะคะพี่ ฉันเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วโจก็ยิ้มและตอบกลับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจริง ๆ ผมจะไม่มีทางลืมบุญคุณครั้งนี้เลย ค่าของน้ำใจอาจจะไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันอาจจะเปลี่ยนบางบ้านให้มีรอยยิ้มขึ้นมาได้อีกครั้ง โจเข็นรถเดินเข้ามาในห้องเช่า แล้วลูกชายก็วิ่งมาหาโจ พ่อกลับมาแล้ว วันนี้เราจะได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วใช่ไหมครับ โจยิ้มให้ลูกและตอบกลับ ใช่ลูก และวันนี้พ่อก็มีข่าวดีมาบอกด้วยนะ พอพูดจบโจยื่นเงินให้ภรรยา พอภรรยาเห็นเงินก็ตกใจถามโจขึ้นมาทันที พี่เอาเงินมาจากไหนตั้งเยอะแยะ โจยิ้มแล้วตอบกลับ มีลูกค้าคนหนึ่งให้เงินมา ให้เงินเพราะพี่เดินไปส่งอาหารให้เขา เขารู้ว่ารถพี่เสียก็เลยอยากจะช่วย